น้องใจน้องต่อเด้อ
จ้าเอารับพร
ครับ
รับพร รับพร
ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนาอุปกัปปติ ตามที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จเสวยเกิดที่ลาโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิจจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุปโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลา ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ มาแล้วก็บ่ทำวัดทำกันกันเลยครับ
เนี่ยอีกแล้ว ไอ้ลูกอยู่หอดตอนค่ำมุนบอก
สี่โมงก็ทำวัด
สี่โมงเย็น
บ่ดีก็มีแต่เจ้า ยินผิดเลย
นี่แหละหลวงตาในมือไอ้ทุดงไปมือในหลวงตายังโทรบอกลูกลูกสิจองตั๋วให้ หลวงตากะทายบัตรประชาชนไปก็เป็นซื้อหลวงตา ย่ามันนี่ลูกกะสิมาหับ บินไปเลย
เออดีเอ อยู่อุดรเนาะ
ถือว่า
ค่ะ อุดรค่ะ
อุดรเนาะ
เนี่ยญาติเฮาบ่จองให้น้ำ
โอ้ ถือว่าอัน อันคนแรกแมันบอกที่ที่เว้ากันถือว่าคนแรกแมันบอก
ไปคนแรกเลยคนแรก
เออแสดงว่า
ไปก็เหมือนพวก
ผ่านเลย เอามามาหลังครับมีคน
มาดามเนี่ย มาดามท่านเขาพูดอยู่ ว่าถ้าจะไปถ้านั่งเครื่องบอกเลยนะ
อ่า
ว่าให้บอกเนิ่นๆไว้เราจองล่วงหน้า
ใช่
มันจะได้ถูก
ใช่ คือถ้าหลวงตาในมือ ตามที่ว่าหลวงตาเขียนในตารางนั่นลูกเห็นแล้ว
ตอนออกพรรษา
ค่ะ
ได้บอก
ค่ะดวงตาก็โทรบอกลูกด้วยว่าดวงตาจะไปมื้อนั้นมื้อนี้ลูกก็สิจองในอันนี้แป๊บเดียว ย่ามเนี่ยก็สิพาดวงตาบินไปประมาณชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งถึงเลย
แต่ลงเพราะว่าไม่มีผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัด ป่าท่านจะมารับ ท่านจะมาต้อนรับ
โอมาต้อนรับคณะอุปสาธุ
ที่โยมนันพูดบอกว่าไปคุยไปแล้วบอกว่ามันมีผู้ว่าราชการจังหวัดมาต้อนรับพวกเรา
เจ็ดสิบสี่
อ๋อคืออันนี้ทางนู้นเขาแจ้งเรามาแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้เนี่ย อันนี้คือเอามาถวาย
ที่ท่านโทรไปมีเพื่อนอยู่ที่
ตัวนี้ พี่น้องทางไหนแน
ใหญ่นี้
่
ค่ะ
ว่าผู้ว่าราชการได้
เพิ่นเห็ดไหม
ค่ะ
ตัวนี้น่ะคือเต็มเนาะตัวนี้
มาต้อนรับ
จ้ะ
ว่าตัวนี้น่ะเพิ่น
แต่
สาธุ
เพิ่นร้อยมา
สำหรับวัดที่เราจะไปพัก ไม่ต้องห่วงวัดทางโน้นจัดการนะพักได้
ทางทางนู้นเขาจัดการให้พักคืน
ตัวนี้เราเพิ่นร้อยมา
จำของหลวงตาจำวัดวันแรก
ตัวนี้เราทำวัดเช้าเออทำวัดเช้า
เลย เพราะว่า
อ๋อ
มาอยู่มาอยู่หน้านั้นหน้านี้นะ
เราไม่ได้ไปติดต่อเราไม่ได้ไปพูดคุยไปขออนุญาตท่านทาง
มานี้เพิ่นอาจจะเรียก
อ๋อ
โน้นจะบริการ
ทางนู้นเขาจัดการให้เราขออนุญาตอะไร หลวงตาแค่พัก
แต่ว่าอันนี้อันนี้นะ
จำวัดคืนแรก คืนที่สองก็ออกเดิน ออก
คน
ตอน
เดิน
นี้ก็มีส่วนร่วมนำในกุฏิหลังนี้
เช้าไว้ฉันเช้าเสร็จแล้วก็จาริกธุดงค์
ค่ะ ค่ะเจ้าค่ะ
แต่เออ
ไปเรื่อยๆสำหรับวันต่อไปเรา